รายงานข่าวจาก Football Insider เปิดเผยว่า สิงห์บลูเชลซีเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ให้ความสนใจอีแวน เฟอร์กูสันหัวหอกอนาคตไกลของไบรตัน หัวหอกวัย 19 ปีทำไปแล้ว 15 ประตูกับ 4 แอสซิสต์จากโอกาสลงสนาม 43 นัดให้ทีมนกนางนวลในทุกรายการ โดยสถิติในพรีเมียร์ลีกของเขายิงไปแล้ว 11 ประตู 2 แอสซิสต์จากการเล่น 31 นัด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยมีข่าวพยายามคว้าตัวเฟอร์กูสันเมื่อตอนซัมเมอร์ แต่สุดท้ายการเจรจาล่มจนสโมสรต้องเบนเข็มหันไปคว้ารัสมุดฮอยลุนเข้ามาแทน ซีซั่นนี้เฟอร์กูสันทำไปแล้ว 5 ประตูจาก 11 นัด และเพิ่งต่อสัญญาใหม่กับไบรตันออกไปจนถึงปี 2029 อย่างไรก็ตามเชื่อว่าเขาน่าจะต้องย้ายทีมก่อนถึงเวลานั้น เนื่องจากมีความสนใจเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยรายงานล่าสุดอ้างว่ายูไนเต็ดยังคงสนใจหัวหอกผู้นี้อยู่ไปจนถึงท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่จับตาดูพัฒนาการของนักเตะอย่างใกล้ชิด ขณะที่ Football Insider รายงานว่าเชลซีก็ชื่นชอบในความสามารถของเฟอร์กูสันและพร้อมกระโดดแจมไล่ล่าตัวกับทีมอื่น พอล สแตนลีย์ผู้อำนวยการฝ่ายความสามารถและการซื้อขายและไคแมคคอเล่หัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์ของทีมสิงห์ต่างก็เคยทำงานให้ไบรตันมาก่อน ดังนั้นนี่จึงเป็นจุดได้เปรียบของทีมสิงห์บลูในการเจรจาเพื่อคว้านักเตะมาร่วมทีม แฟนๆเชลซีมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ